สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะครูฝนก็จะมาทบทวนเนื้อหาบทเรียนนะคะในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ซึ่งอยู่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภูมิศาสตร์ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องเครื่องมือสำรวจโรงเรียนและชุมชน เด็กๆสามารถนะคะเปิดหนังสือเรียนนะคะในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะไปกับการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้ได้เลยนะคะก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปทบทวนเนื้อหาบทเรียนเดี๋ยวเราไปดูผังสาระการเรียนรู้กันก่อนดีกว่าค่ะ และนี่ก็คือผังสาระการเรียนรู้นะคะเรื่องเครื่องมือสำรวจนะคะโรงเรียนและชุมชน เรื่องที่1นะคะที่เราจะมาทบทวนเนื้อหาบทเรียนกันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสำรวจข้อมูลทางภูมิศาสตร์ของโรงเรียนและชุมชน เรื่องที่2นะคะก็จะทบทวนเกี่ยวกับเรื่องการเขียนแผนผังของโรงเรียนและชุมชน เด็กๆพร้อมที่จะเข้าสู่การทบทวนเนื้อหาบทเรียนกันแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปทบทวนเนื้อหาบทเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ ข้อมูลทางภูมิศาสตร์ในชุมชนแน่นอนค่ะเด็กๆค่ะว่าในแต่ละชุมชนเนี่ยแต่ละแห่งนะคะก็จะมีลักษณะทางภูมิศาสตร์ที่เหมือนกันบ้างและก็แตกต่างกันบ้างจึงส่งผลให้สิ่งแวดล้อมของแต่ละชุมชนทำไมคะเด็กๆคะ มีทั้งเหมือนกันแล้วก็แตกต่างกันออกไปนะคะอาทิเช่น ชุมชนที่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำนะคะสิ่งแวดล้อมที่พบเห็นนะคะก็อาทิเช่นแม่น้ำลำคลองศาลาริมน้ำเรือบ้านที่ยกพื้นสูงไร่นาสวนผลไม้เป็นต้น ต่อไปค่ะชุมชนที่ตั้งอยู่ชายฝั่งทะเลนะคะสิ่งแวดล้อมที่พบเห็นนะคะอาทิเช่นชายฝั่งทะเล เรือหาปลาปากแม่น้ำป่าโกงกางเป็นต้นนะคะนี่คือความแตกต่าง ต่อไปค่ะเด็กๆค่ะการสำรวจข้อมูลทางภูมิศาสตร์ของโรงเรียนและชุมชนนะคะสามารถใช้อะไรได้บ้างคะ เราเคยเรียนกันไปแล้วนะคะในคลิปวิดีโอที่แล้ว สามารถใช้แผนผังนะคะแผนที่และรูปถ่ายนะคะเพื่อให้ทราบถึงความสัมพันธ์ของตำแหน่งระยะและทิศของสิ่งต่างๆในพื้นที่การรู้ความสัมพันธ์ของตำแหน่งที่ตั้งระยะทางและทิศทางของสิ่งต่างๆนะคะก็จะช่วยให้เรารู้และเข้าใจความสัมพันธ์ของสิ่งนั้นว่าส่งผลต่อสิ่งอื่นที่อยู่รอบข้างอย่างไรหรือสิ่งรอบข้างนั้นนะคะมีผลต่อสิ่งนั้นเนี่ยอย่างไร เดี๋ยวเราไปทำความเข้าใจในคำว่าแผนผังกันนะคะ แผนผังนะคะ เป็นเครื่องมือที่เขียนย่อสิ่งต่างๆ ที่มีอยู่ในพื้นที่จริง ลงบนแผ่นกระดาษหรือวัสดุแบนราบอื่นๆนะคะ อาทิเช่น แผนผังโรงเรียน แผนผังชุมชน เป็นต้นนะคะ แผนผังเนี่ยก็แสดงให้รู้ว่าสิ่งใดหรือสถานที่ใดเนี่ยอยู่ใดนะคะ อยู่ที่ใดบ้างนะคะ มีตำแหน่งระยะทิศเนี่ยอย่างไร และก็มีความสัมพันธ์กันอย่างไร และนี่ก็คือตัวอย่างนะคะ แผนผังชุมชนค่ะ ต่อไปค่ะแผนที่นะคะถือว่าเป็นเครื่องมือนะคะที่นำสิ่งต่างๆ บนพื้นผิวโลกที่กว้างใหญ่เนี่ยมาแสดงไว้ในกระดาษแผ่นเดียวนะคะ โดยการย่อส่วนให้ทำไมคะเด็กๆคะ ให้เล็กลงนะคะตามมาตราส่วน แล้วก็ใช้สัญลักษณ์นะคะ แสดงสิ่งต่างๆ เพื่อให้เราเนี่ยเข้าใจง่ายนั่นเองค่ะ สัญลักษณ์ในแผนที่นะคะก็จะทำให้เราเนี่ยทราบข้อมูลทางภูมิศาสตร์ อาทิเช่น แผนที่นะคะภูมิประเทศก็จะใช้สีแสดงข้อมูลเกี่ยวกับระดับความสูงและความต่ำของพื้นที่ โดยใช้สีน้ำตาลนะคะ แสดงพื้นที่สูง ภูเขา ส่วนสีเหลืองนะคะก็จะแสดงพื้นที่ดอน สีเขียวก็แสดงพื้นที่ราบ ส่วนสีฟ้านะคะก็จะแสดงแหล่งน้ำ ส่วนแผนที่รัฐกิจนะคะก็จะแสดงข้อมูลเกี่ยวกับเขตการปกครอง ที่ตั้งของเมือง เส้นทางการเดินทาง รวมไปถึงสถานที่สำคัญต่างๆ และนี่ก็คือตัวอย่างนะคะ แผนที่ชุมชนในเขตตัวเมืองเชียงใหม่ค่ะ รูปถ่ายนะคะ รูปถ่ายคืออะไรคะเด็กๆคะ เราเคยเรียนกันไปแล้วใช่ไหมคะในคลิปวิดีโอที่แล้ว รูปถ่ายก็คือแผ่นภาพนะคะที่บันทึกได้จากกล้องถ่ายรูป รูปถ่ายก็จะแสดงข้อมูลทางภูมิศาสตร์ของพื้นที่บริเวณต่างๆ การศึกษาข้อมูลทางภูมิศาสตร์นะคะ โดยใช้รูปถ่ายก็จะช่วยให้เห็นสภาพแวดล้อมของพื้นที่จริง ในรูปถ่ายเนี่ยนักเรียนจะได้เห็นและก็รู้ตำแหน่งที่ตั้ง ความสัมพันธ์ของทิศทาง และระยะใกล้ไกลของสิ่งต่างๆในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีนะคะ และนี่ก็คือรูปภาพตัวอย่างรูปถ่าย ต่อไปค่ะทิศนะคะถือว่าเป็นเครื่องมือที่ใช้บอกความสัมพันธ์ของตำแหน่งของสิ่งต่างๆ โดยทิศหลักนะคะก็จะมีทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก และทิศตะวันตกนะคะ และก็มีทิศรองนะคะ ทิศรองก็ได้แก่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ และทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เดี๋ยวในชั่วโมงเรียนครูฝนจะมาทำความเข้าใจในเรื่องทิศให้กับเด็กๆอีกหนึ่งครั้งนะคะ จะมีทิศหลัก4นะคะ แล้วก็ทิศรอง4 ทิศนะคะมีความสำคัญเป็นอย่างมากนะคะในเรื่องของการเดินทาง หากเดินทางไปถูกทิศก็จะทำให้เรานะคะไม่หลงทาง แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการเดินทางนะคะ สั้นแล้วก็ไปถึงจุดหมายเนี่ยได้ถูกต้อง และนี่ก็คือรูปภาพตัวอย่างนะคะ การใช้เข็มทิศอย่างถูกต้องก็จะช่วยให้เดินทางได้ถูกทิศและที่สำคัญเลยนะคะ ไม่หลงทางค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆค่ะเดี๋ยวเราไปดูการเขียนแผนผังของโรงเรียนและชุมชนกันบ้างนะคะ วิธีการเขียนแผนผังอย่างง่าย 1 นะคะกำหนดสิ่งที่ต้องการเขียนในแผนผัง อาทิเช่น โรงเรียน วัด ตลาด ถนน คลอง แม่น้ำ ที่ว่าการอำเภอ สถานีตำรวจ โรงพยาบาล ที่ทำการไปรษณีย์ ภูเขา ไร่ นา สวน เป็นต้นนะคะ 2 นะคะ รู้ตำแหน่งระยะและทิศของสิ่งที่ต้องการเขียนข้อนี้ถือว่าสำคัญมากนะคะเด็กๆค่ะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการเขียนแผนผังกันบ้าง 1 นะคะ ออกสำรวจพื้นที่จริงให้ทั่วบริเวณที่ต้องการเขียนแผนผัง พร้อมทั้งเขียนเค้าโครงคร่าวๆก่อนนะคะ ของแผนผังว่าประกอบด้วยสถานที่ใดบ้าง ตั้งอยู่ที่ใด มีระยะห่างจากสถานที่อื่นๆเนี่ยประมาณเท่าใด และอยู่ทิศใด นี่คือขั้นตอนที่ 1 นะคะ ต่อไปค่ะ 2 นำข้อมูลและรายละเอียดทั้งหมดที่ได้นะคะ จากการสำรวจเนี่ยมาลงมือเขียนแผนผัง โดยใช้สัญลักษณ์อย่างง่าย 3 นะคะนำแผนผังที่ได้เนี่ยไปตรวจสอบความถูกต้องในพื้นที่จริงอีกครั้ง เพื่อตรวจสอบความถูกต้องของตำแหน่ง ระยะ และทิศของสถานที่ต่างๆ และนี่ก็คือตัวอย่างแผนผังโรงเรียนนะคะ เอาละค่ะเด็กๆคะก่อนจะจากกันไปนะคะ เด็กๆยังจำได้อยู่หรือเปล่าคะว่าครูฝนเนี่ยได้มอบหมายงานอะไรให้เด็กๆได้กลับไปทำกันคะ มอบหมายนะคะ แบบฝึกหัดในหนังสือเรียนใช่ไหมคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ซึ่งอยู่ในหน้าที่ 261 เด็กๆอย่าลืมกลับไปทำกันมาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูฝนก็ไม่มีอะไรมากก็อยากจะให้เด็กๆเนี่ยได้กลับไปทบทวนเนื้อหาบทเรียนที่เราได้เรียนกันมาในคลิปวิดีโอที่แล้ว แล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้แล้วก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันมาด้วย วันนี้ครูฝนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะเด็กๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย